สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวนนิชาแสงเงินและ
ดิฉันนางสาวพนิดาโตสารเดช เราเคยสงสัยกันไหมว่าปฏิกิริยาเคมีคืออะไร
ค่ะ ปฏิกิริยาเคมีเกิดจากการที่สารเคมีเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสารใหม่ขึ้น ซึ่งมีคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงไปจากสารตั้งต้น เอ๊ะแล้วปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะ
ปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวัน เช่น การสุกของผลไม้ การบูดของอาหาร การเผาไหม้ เป็นต้น แต่การเปลี่ยนสถานะของสารโดยที่ไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกี่ยวข้อง ไม่เรียกว่าเป็น ปฏิกิริยาเคมี เช่น น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำ งั้นเราไปดูการทดลองกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมสรวิทย์ชวกุลครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาระหว่างโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่าด่างทับทิมกับกรดไฮโดรคลอริกหรือว่ากรดเกลือ การที่เราเอามันผสมกันปุ๊บนั้นน่ะ ซึ่งโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนั้นน่ะมีสมบัติคุณสมบัติเป็น เบสอ่อนๆ แต่กรดเกลือเนี่ยมีความเป็นกรดสูง ซึ่งในการถ้าเราเอาเบสเนี่ยมาบวกกับกรดปุ๊บก็จะได้ ผลิตภัณฑ์ ซึ่งไอ้ปฏิกิริยาเนี่ยกรดบวกเบสแล้วเนี่ยเราเรียกว่าการสะเทิน การสะเทินเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับ และตอนจบเนี่ยผมจะมาอธิบายว่า เฮ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม สรุปผลการทดลอง และสมการเคมีถือว่าจะเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกำลังทดลองกันนะครับ ว่า เอ้ย มันเป็นยังไง ไปเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Talk and Make ครับพบกับช่วง Talk and Make วันนี้เรามาทดลองเรื่องเอ่อ การสะเทินนะครับ เป็นการเป็นการเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดเกลือกับ ด่างทับทิมครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ มีเทอร์โมมิเตอร์ไว้วัดอุณหภูมิ หลอดดูดสารครับ แล้วก็กรดไฮโดรคลอริก แล้วก็ด่างทับทิมจำนวน ห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ หลังจากอธิบายอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการทดลองได้เลยครับ ขั้นที่หนึ่งให้เราใส่เอ่อด่างทับทิมลงไปครับ แล้วที่เราเตรียมไว้จำนวน ยี่สิบห้า กรัมครับ แล้วเทกรดไฮโดรคลอริกกรดเกลือลงในลงในถาดทดลงในแกะ ลงในขวดที่ทดลองครับ พบว่าจะเกิดควันและมีความร้อนเกิดขึ้นครับ และมีฟองครับ แสดงว่า สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ผลิตภัณฑ์นี้เกิดเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นครับ แล้วต่อไปเราจะมาอธิบายครับว่าเกิดได้อย่างไร ไปชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ส่วนผลการทดลองนะครับ ปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดเกลือกับด่างทับทิม ปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดเกลือกับด่างทับทิมเนี่ยเราจัดเป็นปฏิกิริยาการสะเทิน แต่ว่าเป็นการสะเทินนิดหน่อย อ่า เพราะว่าการที่เราเอานำเอาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่าด่างทับทิมเนี่ยทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกหรือว่ากรดเกลือเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เราจะจัดเป็นปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับกรด ซึ่งมันจะได้เกลือบวกกับแก๊สไฮโดรเจน แต่ทีเนี้ยเมื่อเอากรดเกลือกับด่างทับทิมเนี่ยมาทำปฏิกิริยากันเนี่ยพบว่ามันเกิดน้ำดังนั้นถ้ามันเกิดน้ำเนี่ย เราจึงจัดเป็นการสะเทินด้วย แต่ว่าเป็นนิดๆไม่มาก เราไปดูเลยนะครับ กรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกเนี่ย คุณสมบัติเนี่ยเป็นกรดเข้มข้น มีสูตรทางเคมีคือ เอช ซี แอล ซึ่งประกอบด้วยธาตุทั้งหมด สอง ชนิด หนึ่ง เลยคือไฮโดรเจน สอง เลยคือคลอรีน เราอ่านรวมกันว่าไฮโดรคลอริก อันที่สองครับ ด่างทับทิม ด่างทับทิมหรือว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต คุณสมบัติคือเป็นเบสอ่อนๆ สูตรทางเคมีคือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่า เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ซึ่ง เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ เนี่ยประกอบด้วยธาตุทั้งหมด สาม ชนิด หนึ่ง เลยโพแทสเซียมเป็นโลหะครับ หนึ่ง อะตอม อันต่อไปคือแมงกานีสเป็นโลหะเช่นกันครับ อยู่ใน transition ด้วย หนึ่ง อะตอม อันสุดท้ายออกซิเจน สี่ อะตอม แต่เป็นธาตุโลหะ ไปดูกันต่อครับ ถ้าเราเอาเอากรดไฮโดรคลอริก มาทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยเราจะได้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเขียนเป็นสมการเคมีครับ ดังนี้ครับ หนึ่ง เลย โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ บวกกับ เอช ซี แอล หรือกรดไฮโดรคลอริก จะได้เป็น เค ซี แอล หรือว่าโพแทสเซียมคลอไรด์บวกกับ เอ็ม เอ็น ซี แอล สอง หรือแมงกานีสคลอไรด์บวกกับแก๊สคลอรีน และก็น้ำครับ สมการนี้เนี่ยต้องดุลสมการนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขด้านหน้าจึงมีผล สมการการเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริกและก็ด่างทับทิมนะครับ สารตั้งต้นอันเลยคือสารตั้งต้น สารตั้งต้นเนี่ยก็ได้แก่ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือผลิตภัณฑ์ สารตั้งต้นเนี่ยได้แก่โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแล้วก็กรดไฮโดรคลอริก ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เมื่อทำยากันแล้วเนี่ยได้ออกมาก็จะได้โพแทสเซียมคลอไรด์แมงกานีสคลอไรด์น้ำ และก็แก๊สคลอรีน ดูไปนะครับ ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจัดเป็นปฏิกิริยาเคมีดูดหรือคายกัน ดูกันเลย เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วเนี่ย จากคลิปที่เราเพิ่งชมไปกันนะครับ ระบบได้ดูดพลังงานจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปทำให้เกิดควันขึ้น ให้ระบบมีความร้อนเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงจัดเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ไปดูกันต่อนะครับ ซึ่งหลังจากเราจบเอ่อการสรุปผลแล้วเนี่ย เราพบว่า เมื่อนำเอากรดไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่าด่างทับทิมแล้วเนี่ย เราจะพบใหญ่ๆเลยว่า เฮ้ย มันได้ก๊าซคลอรีน และก็น้ำใช่ไหมก๊าซคลอรีนเนี่ย คุณสมบัติมันก็คือ เป็นสีเขียวอ่อน เป็นแก๊สพิษ เออ การทดลองนี้นะครับ สามารถนำไปต่อยอดโดยการนำเอาแก๊สคลอรีนเนี่ยออกมาใช้ แล้วก็ไปทำปฏิกิริยากับโซเดียมเพื่อจะกลายเป็นเกลือแกง หรือว่าสารประกอบอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ